และช่วงนี้ติดตามคิดยกกำลังสองนะคะดิฉันคุยกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะเรื่องของความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเวลาที่ทั้งโลกกำลังต้องต่อสู้กับโควิด -19 ความหวังเดียวของประชากรทั้งโลกก็น่าจะเป็นเรื่องวัคซีนแต่อาจจะยังมีคำถามว่าจะมั่นใจได้อย่างไรแล้วควรที่จะอาศัยแนวคิดในรูปแบบใดสำหรับการเดินหน้าเพื่อที่จะฉีดวัคซีนคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะยังเป็นข้อถกเถียงกันอย่างมากนะคะถึงแม้จะได้เห็นวัคซีนออกมาหลายล้านโดสแล้วนะคะอาจารย์
แต่วันนี้นะครับอยากจะสื่อสารกับทุกท่านนะครับว่าถ้าประเทศไทยอยากจะคุมโควิดนะครับให้ได้เพื่อที่เราจะเปิดประเทศกลับมาสู่ภาวะปกติครับไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากจะต้องฉีดวัคซีนกันในหมู่ประชาชนคนไทยกันครับ
ค่ะข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นดูเหมือนจะแตกต่างกันระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐเลยนะคะเกี่ยวกับความมั่นใจเรื่องวัคซีนนะคะ
ใช่เลยครับในขณะที่ภาคเอกชนนะครับกำลังรณรงค์นะครับให้มีการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็จะนำร่องโดยการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานครับในขณะเวลาเดียวกันครับเราก็จะเห็นว่ามีนักการเมืองบางคนนะครับที่กลัวว่าฉีดวัคซีนแล้วจะยังเป็นอันตรายครับเรื่องอย่างนี้ครับผมคิดว่าคนไทยควรจะต้องติดตามและทำความเข้าใจให้ดีครับจริงๆประเทศไทยนะครับถือเป็นประเทศที่จะได้วัคซีนค่อนข้างช้านะครับถ้าตามกำหนดการสั่งจองวัคซีนนะครับกว่าที่ประเทศไทยจะได้วัคซีนกันทั่วหน้านะครับมาฉีดประชาชนน่าจะเป็นปลายปีหน้าครับซึ่งไม่เหมือนกับบางประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งตอนแรกก็เรียกได้ว่าระบาดกันเยอะแต่ก็เร่งฉีดวัคซีนกันทำให้ตอนนี้ยอดติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาลดลงอย่างรวดเร็วครับถ้ามาดูกันแล้วนะครับเราจะพบประเทศที่ฉีดวัคซีนได้ช้านะครับมีประมาณสัก3กลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือประเทศยากจนซึ่งส่วนหนึ่งอยู่ในแอฟริกาครับไม่มีเงินไปจองวัคซีนกันแล้วก็เกิดการติดเชื้อวงกว้างกลุ่มนี้จะเป็นปัญหาเยอะมากตลอดจนประเทศรอบบ้านเราครับซึ่งหลายประเทศเป็นประเทศไม่ใช่รายได้สูงครับซึ่งก็แปลว่าถ้าไทยนะครับได้วัคซีนช้าฉีดวัคซีนช้าก็ยากที่เราจะเปิดประเทศได้อีกเพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวคนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็อาจจะแพร่เชื้อมาอย่างประเทศไทยได้ กลุ่มที่2ครับคือกลุ่มประเทศที่ถือว่ามีความพร้อมผลิตวัคซีนได้ดีพอสมควรแต่ว่ามีประชากรมากเช่นจีนและอินเดียครับประเทศเหล่านี้ผลิตวัคซีนได้ดีส่งออกวัคซีนด้วยแต่เนื่องจากประชากรของประเทศเป็นพันล้านคนเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาอีกนานครับกลุ่มประเทศสุดท้ายคือกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกรวมทั้งไทยด้วยนะครับกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มที่ควบคุมการระบาดโควิดได้ค่อนข้างดีนะครับประเทศต่างๆเขาอิจฉากันแต่ว่าเนื่องจากควบคุมการระบาดได้ดีความเร่งด่วนในการจองวัคซีนก็อาจจะจองน้อยเกินไปหรือเปล่าซึ่งทำให้กว่าจะฉีดวัคซีนได้ก็ต้องปลายปีหน้ากันเลยครับ
แล้ววัคซีนเนี่ยความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนะคะอาจารย์
จากที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วหลายร้อยล้านโดสทั่วโลกนะครับพบว่ามีผลข้างเคียงน้อยจริงๆนะครับโดยเฉพาะวัคซีน2ตัวซึ่งมีการศึกษามากเป็นพิเศษแล้วตัวหนึ่งก็คือ แอสตราเซเนกาวัคซีนนะครับก็จะใช้ฉีดเป็นประเทศไทยเป็นหลักด้วย การเปรียบเทียบระหว่างเอสตราเซเนกานะครับกับไฟเซอร์ซึ่งถือเป็นวัคซีนชั้นนำนะครับก็จะพบว่ามีผลข้างเคียงต่อผู้ที่ฉีดไปน้อยกว่า 1% ครับคือแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับแล้วอาการผลข้างเคียงไม่ได้ร้ายแรงอะไรคล้ายๆอาการหวัดและเป็นอยู่ไม่กี่วันครับยังไม่พบการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนที่พิสูจน์ความเชื่อมโยงได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าวัคซีนค่อนข้างปลอดภัยครับและผลการศึกษาก็พบว่าวัคซีนทั้งเอสตราเซเนกาและก็ไฟเซอร์มีผลสูสีกันในการป้องกันการมีอาการนะครับเพราะฉะนั้นฉีดวัคซีนลดเจ็บป่วยลดการเข้าโรงพยาบาลครับ
คือยังไงก็ควรที่จะเชื่อมั่นว่าวัคซีนจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ใช่ไหมคะ
ถ้าไม่มีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับก็คือคนไทยไม่ได้ฉีดวัคซีนกันเพราะว่าเราติดเชื้อระดับที่ต่ำอยู่แล้วถ้าไม่ฉีดวัคซีนกันใกล้เคียงกับจำนวนประชากรของประเทศเรายากที่จะเปิดประเทศได้อย่างปลอดภัยครับแต่เดิมนะครับเชื่อว่าโควิดนะครับสายพันธุ์เดิมเนี่ยนะครับ1คนจะแพร่เชื้อไปได้ประมาณ3คนครับถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดวัคซีนอย่างเอสตราเซเนกาที่เราจะฉีดกันเยอะๆเนี่ยป้องกันได้ 79% ใกล้ๆ 80% ก็แปลว่าจะต้องฉีดประชาชนคนไทยอย่างน้อย 84% ครับแต่ตอนนี้สิ่งที่น่าตกใจก็คือมันกำลังเกิดสายพันธุ์ใหม่ซึ่ง1คนนะครับที่ติดเชื้อสามารถแพร่ไปได้ถึง4คนครึ่งครับถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้แปลว่า ประเทศไทยนะครับจะต้องฉีดกันถึง 98% ของประชากรครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศที่เกิดความสงสัยความปลอดภัยของวัคซีนทั้งที่ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงครับประเทศไทยนั้นเคยมีการศึกษาสำรวจโดย YouGov นะครับซึ่งทำโพลพบว่าเป็นชาติที่มีความต้องการอยากฉีดวัคซีนสูงที่สุดชาติหนึ่งของโลกเลยแม้ช่วงหลังๆนะครับความพร้อมอยากจะฉีดวัคซีนลดลงไปตามกระแสบ้างก็ตามถือว่าประเทศไทยโชคดีมากนะครับที่เราจะมีการผลิตวัคซีนในประเทศด้วยซึ่งแปลว่าต่อไปโควิดกลายพันธุ์ไปนะครับถ้าเรามีแหล่งผลิตวัคซีนใกล้ๆอยู่ในประเทศเราเองเราก็จะมีความเป็นห่วงน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องอย่าปล่อยให้ทัศนคตินะครับต่อต้านวัคซีนมาทำให้ความพยายามเปิดประเทศกลับมาสู่ปกตินั้นเสียหายไปได้มันมีตัวอย่างเยอะในสหรัฐอเมริกานะครับแต่เมื่อฉีดไปเยอะๆก็พบว่าคนในสหรัฐอเมริกามีความพร้อมอยากฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้ดูเหมือนจะสวนทางเล็กๆกับประเทศไทยซึ่งแต่เดิมมีความพร้อมมีความต้องการอยากฉีดวัคซีนแต่เริ่มกลับลดลงเพราะบรรดาผู้มีตำแหน่งทางการเมืองทั้งหลายนะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันครับ
จะอยู่ที่การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนใช่ไหมคะอาจารย์ว่าวัคซีนเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างไรคะ
ใช่เลยครับเพราะว่าวัคซีนช่วยลดการเจ็บป่วยช่วยลดการที่มีอาการหนักเข้าโรงพยาบาลได้นะครับและถ้าประเทศไทยจะเปิดประเทศนะครับรับนักท่องเที่ยวนะครับดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจสังคมได้ตามปกตินะครับเราต้องฉีดวัคซีนและวัคซีนไม่ใช่ของหาง่ายในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นได้มาแล้วต้องใช้ให้คุ้มนะครับอย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆนะครับมาทำลายโอกาสที่คนไทยนะครับจะมีภูมิคุ้มกัน และรัฐบาลก็ควรจะเปิดให้มีการนำเข้าวัคซีนนะครับโดยภาคเอกชนมากขึ้นด้วยซึ่งจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยให้ประเทศไทยมีภูมิคุ้มกันรวมหมู่นะครับได้เร็วขึ้นเพราะว่าวัคซีนที่เราจองไว้ปริมาณอาจจะไม่เพียงพอครับ
ค่ะอาจารย์ประเมินแล้วถ้านักการเมืองหรือว่าบรรดาคณะรัฐมนตรีมาฉีดมากขึ้นนี่จะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับประชาชนได้มากขึ้นไหมคะ
ครับหลายๆประเทศนะครับผู้นำทางการเมืองจะเป็นผู้ที่ยอมฉีดวัคซีนก่อนเพื่อแสดงให้เห็นถึงความปลอดภัยครับเพราะฉะนั้นผมอยากเห็นผู้นำรัฐบาลไทยมีความกล้าหาญครับและตัวเลขทางวิทยาศาสตร์ก็ชี้ออกมาว่าปลอดภัยครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ประชาชนคนไทยครับ
ค่ะก็น่าจะมีผลในเชิงจิตวิทยาอย่างมากทีเดียวนะคะเมื่อระดับผู้นำมีความมั่นใจที่จะฉีดวัคซีนเพื่อที่จะต่อสู้กับโควิด -19 และกำลังเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับประเทศไทยในช่วงเวลานี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ